สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมชื่อต้นข้าวนั่นเองครับ วันนี้ผมจะทำคลิปที่เป็นโคตรเท่ นี่คือราเมง วันนี้ผมไม่สบายอีกหน่อยนะ ไม่กิน วันนี้ผมได้สีม่วงมาผมเปิดล็อกอันนี้มาสีเหลืองกับสี แดงเลือกแบบ เข้าเลย เนี่ย แต่ผมอยาก ต้องกระโดด เลือกหมดแล้วทนไม่ไหว ไอ้ดาบ ว้า ผมสองหก หกหก ไม่ใช่ ผมมี11 ล้าน6 แสน 11 ล้าน จะกระโดดทำไมไอ้เบื่ออะไรวะ ไอ้นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยได้ อยู่นะ ตอนแรกขึ้นไปไกลผมร่วงเลย โอ้ยโอ้ย มันมีผมกระโดดประมาณ6 ครั้งแหละ ซื้อมาจากที่ร้านลาวาเนี่ยเดี๋ยวร้านเนี้ย มีใครเลือกนะ โอ้โห นี่ ตอนนี้ผมมี ไอเทมนี่โชว์ จบแล้ว กระโดด นี่ โอ้โห 500M ยังไม่ได้ซื้อเลย นี่ ลาวิง ลาบิง ลาวิง อะไรวะ คิดไม่ถูกอะโอ้โห เดี๋ยว อาจจะไม่ช้านะครับผู้ชม อยากรอเพื่อนนะ เอ้ยไม่มีคนยังไม่เหมือนเรา ไม่ชอบคนนี้มากเลยคนนี้ไม่ดีเลย โอ้ย วายลาไม่ชอบคนนี้ชอบคนนี้ คนนี้ มาก เนี่ย เลย แอ เดี๋ยว จะเปิดไอเทมก่อน ทำไมยังไม่เปิดไอเทม เฮ้ยลง ไอ้20 ล้าน 300 ล้าน ที่ลาวาก็มีนะ ไป ไม่เอาอ่ะ เอานี้ดีไหมครับผู้ชม เอานี้ไหมครับ เอาด้านล่างสุดเลยครับ ถ้าอยากเอาคน ถ้าอยากเอากด1ถ้าไม่เอากด2โอเคครับมา ขาย พอไอ้ เผ็ด เผ็ดว้า ว้าไอ้นี่มันน่าดึกไอ้นี่มันน่าโอ้ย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 พ่นเลยพ่นเลยพ่นเลย ตายแน่ เพิ่มความพลังหน่อย ทำไมมาซื้อไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย มาเลย ขี้หมาแต่ โอเค เสียดขาที่เราจะ เออ ที่หนึ่งไม่เหลือกันได้หรืออะไรเนี่ย <laughs> ตลกนะ วายมีแค่ NYK คนที่เช็คมันหน่อยวาย เราสู้ดีกว่า ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะเริ่มใครกินหมดก่อนเป็นชนะเย่ ใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะ เย่กินหมดก่อน พวกเองมีแค่หนึ่งกินไม่หมดหรอกแย่ โอ้โห โคตรดีเลย เอ้ยผมลืมถามแมทเลยว่าแมทนี้ชื่อว่าแมทราเมงนะครับ ราเมง ราเมงคว้า <laughs> ราเมงมืด ความผิดพลาดราเมง นี่ไงมันเป็น หน้าตาแบบนี้ไม่มีตาไม่มีตาสีดำ อ๋อ อันนี้มันไปได้เลย เอ้าเฮ้ย เอ้า <laughs> โคตรเยอะ เร็ว โอ้ เขาเป็นตัวไหน นี่ก็โคตรเท่นะดูดิ แว้ แว้ แว้ไม่ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบชอบ จะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ย ไม่ชอบชอบไม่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 ไม่ เดี๋ยวขอดูใหม่ดิ ไม่ชอบชอบชอบไม่ใช่ ไม่ชอบชอบชอบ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 ฮ่า ไม่ชอบชอบชอบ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  เห็นไหม เออ พอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับบ๊ายบาย